เบิ่งแม่เฒ่ากับหลานเพิ่นง่อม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 อยู่ เห็นพากันบงอีหยังก่อเดี๋ยวนี้ โอ้ ผักกาดนาคือว่าใหญ่แท้
บงแล้วขายเลย
บงแล้วขายเลยอันนี้นะ โอ้ สบายดี
สบายดี
เอ้า โตอันฮ่องเต้น่ะบ่ได้ขายหวา
ขายเบิดละ
ได้เท่าใดหั่น
ได้ 3 ล้านปลาย
เท่านั้นหนึ่งหั่นนะ
เออ ได้
โอ้โห ท่านผู้ชมเบิ่งแม่ โตคลิปก่อนๆ ข้าพเจ้าลงไปหั่น ล็อกน้อยๆ หนึ่งโตไถหั่นน่ะ ได้ 3 ล้านปลายซะดิ โพดกะเหลือ ผักบุ้งอยู่โซนนี้หั่นได้เท่าใด เออ โซนนี้บางตอนมาหั่น
4 ล้านปลาย 4 ล้าน 9
พุ้นน่ะ เพราะว่าช่วงนั้นมันช่วงผักแพงเด้เนาะ
ผักแพงเด้
อยู่ทางเพิ่นเอาเงิน
ช่วงนั้นผักแพง ถึงบ่ล่ะ มัดเบิ่งดู
แต่ว่างวดนี้บ่มีผักแล้วนี่ โซนนี้นะ มีแต่สวนเทิงเนาะ
เออ
สวนเทิงยังหลายท่านผู้ชม แต่ว่า <coughs> สวนนี้นี่หมดแล้ว ได้เห็นบ่แปนอยู่นี่นะ หากะลงผัก ผักคะน้านี่งวดทำอิดบ่นี่นะ แต่ว่าใหญ่แท้ใหญ่ว่า
ดึงใหญ่แหละ เออ ใหญ่ไว
เออ
เฮาบ่ได้คั่วโดน บ่คือโตอันที่ว่าอันนั้นได้
โตน้อยๆ น่ะเนาะ
โตน้อยเฮาได้คั่ว ถึงบ่อาย ก็เอาเชือกฟางมามัด ฟางอยู่เป่า
นี่คือวิธีปกได้นี่นะท่านผู้ชม บงได้แล้วก็ปก
มุงเมี้ยนซะ
บงวานนี่ วานนี่นะ
เออ บงวานนี่ บ่มุงเมี้ยน ถ้าแดดถืกมันแล้วมันสิยุบ
ก็แม่นแล้วเนาะ เพราะว่ามันต้นใหญ่แล้วมันนั่น
บ่มีอยู่หั่นละ ไปเอาอยู่เตียงพุ้นน่ะเชือกฟาง เอาไม้ตอกนะก็ นิ้วเอาแวบเอาแวบเอาโลด ไม้ตอกเป็นมัดอยู่หั่น สิเมือตัดกัดคิ้วให้แม่บักไซน่ะนี่นะ
วะ บ่ได้ลงวัด
ตอกซะแล้วเนาะ นี่นะ ข้างกระทงนี่ ข้างเป่าหั่นนะ ข้างดางหั่นนะ เห็นว่ายองอยู่สาดฮะ โอ้ย มันงูมันตอดตามึงได้หั่น
<laughs>
เออ มือตามือมันทั่วแม่ เบิ่งให้มันอันมัน
ชีวศาสตร์ก็บ่ว่าเนาะหำ <laughs> ด่างเพราะว่าด่างเพราะว่าแม่เพิ่นก็ดี โอ้ย
โอ้ ยุงเด้อเจ้า
เออ ยุงแล้วหม่องนี้มันห่มเฮ้ย
พ่อเฒ่ายังไปขึ้นเฮือนพ่อตาใหญ่นี่นะ กินเหล้ากินเบียร์แล้วย่านเพิ่นลืม
มื้อนี้ได
เอา เออ มัดส้นนี้ก่อน แล้วมาเฮ็ดนี่เมี้ยน ตัดผักกาดคิวให้พ่อใส่ก็ยังพันได้แล้ว
เออ เขาสิไปตลาดแล้ว
อย่าเขา เขาหักขาเอา
เขาสิไปตลาดแล้ว ต้นยังงมด่างอยู่นี่ โอ้ย แม่เฒ่ากับหลานเพิ่นนี่ก็ดี ตอกอันนี้ยับเข้าไปเลยเฮ้ย ตอกหลักนี่นะ
อย่ามันเฮ้ย ไปซื้อของฟางมามัด
เออ ผักบุ้งเพิ่นก็ยังแต่สามนานน้อยๆ ราคาจังได๋ผักบุ้งหั่น
จังว่า บ่ได้ถามเขา
มื้อนี้บ่ฮู้แม่นบ่
ยังบ่ฮู้ราคา นี่เขาซื้อกันทางใดยังบ่ฮู้
ผักกาดคิวหั่นเป็นโลบ่หรือเป็นหมื่นเฮ้ย
อันขายแต่ละมื้อก็มื้อหนึ่ง 150,000
หมื่น 150,000 หวา โอ้ มัน
มื้อละแสน มื้อนี้หันลงราคาแล้ว
ก็ยังไคอยู่เนาะ แต่หากเพื่อสิได้หมื่นเนาะ
ตัดหั่นก็ได้ซ้ำหนึ่งละ
เด้
หน่อยแล้ว แป๊บเดียวหนึ่งดอก เขาหักขาเอา
เออ เขาอันบ่มีผัก เขาก็ถ่าแล้วเนาะ
เขาได้แล้วเขาก็ไป เขาก็ได้ส่ำใดเขาก็ขาย เขาก็ดี
เออ มันฮอดเด้เนาะ
เออ บ่เกี่ยวกัน เขาอยากได้หลายเขาก็ตัดเอาหลาย ได้หน่อยเขาก็ตัดเอาหน่อย เฮ็ดเครื่องขาย
เบี้ยกาหน้านี่มาแต่เทิงหวะ
เบี้ยอยู่นี่แหละเหรอ
หันหวะ บ่องป่าหันหวะ
เออ
เออ เบิ่งผักกาดคิว ผักกาดซ้อมโซนนั่น ยังให้ก็เป็นดอกเป็นดอกอยู่
เออ เป็น
เนาะ กาดซ้อมก็ลงว่าราคาหั่น
กาดซ้อมหั่นเท่าไหร่ 80
วะ
ยังบ่ทันได้มาเจอ
โอ้ นี่บ่ทันได้หดเด้อ นี่เด้อ เบี้ยเพิ่นนี่นะ เออ เขาหดเองเขาแม่นบ่ <coughs> เขาฮู้ความเนาะ <laughs> นี่เบี้ยผักกาดนาท่านผู้ชม ปนผักกาดซ้อม อันนี้แม่นเบี้ยมันได้ซื้อเด้อนี่เด้อ ของท้าวสีพันนี่นะ มันมี <coughs> โตไก่มากินวะอันนี้แบะ เออ กินคือกันกับเป็ดกับไก่เนาะ โอ้ โถ หน่อไม้นี่นะ หน่อบักใหญ่บักใหญ่ นี่ท่านผู้ชมเบิ่งหน่อไม้ เพิ่นบ่ซ่อม คันซ่อมมานี่ โอ้ แฮงสิได้หลายนี่ หน่อไม้นี่
ເອົາຄ້ອນມາຕອກຫຼັກນີ້ໂກດ ຫຼັກນີ້
ນ້ອງນາງແພວ່າຫັ້ນ ນ້ອງນາງສີແພ.
ມາຕອກແລ້ວຂຶ້ນໃສ່ ເຂົາເຮັດວຽກຊ້າເຂົາບໍ່ໄດ້.
ເອີ ພາສາໄວລຸ້ນ ໄວລຸ້ນໄດ້ສ່ຳນີ້ກໍເອົາແລ້ວເຮີ້ຍ. ຜູ້ລາງຄົນແຮ່ງບໍ່ເຮັດຊ້ຳ.
ບໍ່ໄດ້ ປ່ອຍບໍ່ໄດ້.
ອັນນີ້ຍັງໄຄຢູ່ ນີ້ຍັງມາຊ່ອຍແມ່ເຖົ້າຢູ່.
ບໍ່ຊ່ອຍບໍ່ໄດ້ເດ້ ບໍ່ໄດ້ກິນແລ້ວ.
<laughs> ເພິ່ນບໍ່ມີເງິນໄປໂຮງຮຽນໄດ້ຕິ.
ບໍ່ໄດ້ກິນ.
ເອີ
ຕອກມັນແໜ້ນ
ໆ ບໍ່ແໜ້ນມັນເນີງໄດ້ລູກ.
ຕອກອີກ. ຮະ ຕອນນັ້ນນະ. ໄດ້
ລັອກດຽວນີ້ນະ ລັອກນີ້ນະ ໄດ້ຢູ່ 3 ລ້ານ 5 ຜັກບົ້ງໄດ້
4 ລ້ານ 9
ຜັກບົ້ງ 4 ລ້ານ 9 ແມ່ນບໍ່? ຜັກບົ້ງໂຕທ່ານຜູ້ຊົມເຫັນຢູ່ລັອກໆງາມໆນີ້ນະ.
ຫຼົກມື້ດຽວບໍ່ທັນ
<laughs>
ຫຼົກທັນກໍໄດ້ຢູ່ 6-7 ລ້ານນີ້ແຫຼະ.
ເອີ
ດຶງໃຫ້ມັນເຄັ່ງກ່ອນຫັ້ນແມ່ລູກ.
ອັນນີ້ເພິ່ນກຳລັງມຸງອັນຜັກກາດນາຢູ່ທ່ານຜູ້ຊົມ.
ເອົາຕອກມັດເລັວໆກໍໄດ້ນະ.
ຜັກບົ້ງກໍຍັງເທົ່ານີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າລາຄານີ້ກໍຄືຊິບໍ່ອັນນັ້ນປານໃດ.
ໄມ່ຕອກມາ.
ຜູ້ລາງຄົນເຂົາເອົາຢາງຕັບໆໆໆ ເຂົາເຮັດນະ.
ຕັບຢູ່ ມັນຍາກ. ມັນບໍ່ເກັ່ງ. ແລ້ວພໍ່ບັກໄຊ ອີຫ່ານີ້ມັນໄປຢູ່ໃສ ພໍ່ວ່າ.
<laughs> ມັນຂີ່ລົດລົງໄປລຸ່ມໝົດໄດ້ເມື່ອກີ້ນີ້.
ເອີ
ແຕ່ວ່າເມຍເພິ່ນນັ້ນຂຶ້ນໄປແລ້ວກີ້ນີ້ຫັ້ນ.
ໄປໃສ່ບາດ.
ຫວາ ເຫັນແຕ່ເມຍເພິ່ນຂຶ້ນໄປ ແຕ່ວ່າຜົວເພິ່ນຂີ່ລົດລົງໄປລຸ່ມພຸ້ນ.
ມັນໄປຊອກເອົາຜັກຫັ້ນ.
<laughs>
ຜັກລະ
ແລ້ວນະມັນຊິປ່ອຍທາງກົ້ນນະຕິ.
ມັນປາຊາມຜັກເມຍຢູ່ນີ້ ມັນຊິໃຫ້ໃຜຕັດ.
<laughs>
ຈັກໂມງກູຊິໄດ້ໄປຕະຫຼາດ ລະວ່າລະ.
ຂອງຕາໃຫຍ່ກໍໄດ້ຫຼາຍເຕີບເນາະ ຄັນມັນເຫຼືອ <coughs> ເຫຼືອເປື່ອຍເນາະ ມັນກໍໄດ້ອັນ 4-5 ລ້ານພຸ້ນໄດ໋ຫັ້ນ. ງວດນີ້ນີ້ຕິ ຄັນໄດ້ລາຄາໃຫ້ມັນໄຄຢູ່ເນາະແບະ.
ລົງແລ້ວ.
ເອີ ຫັ້ນແຫຼະຈັ່ງວ່າ ງາມແທ້ງາມວ່າ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິຂໍຈົບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ຂອບໃຈທ່ານຜູ້ຊົມທີ່ຕິດຕາມຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ຊ່ວຍເປັນກຳລັງໃຈແກ່ຄອບຄົວນາງສອນເນາະ. <laughs> ລືມ <laughs> ນາງສອນ ທ້າວສີພັນ ທ່ານຜູ້ຊົມ ໃນການເຮັດການກະເສດ ແລ້ວກໍເປັນກຳລັງໃຈແກ່ຂ້າພະເຈົ້າໃນການເຮັດຄລິບ ໂດຍການກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ <laughs> ເນາະ ສົ່ງເສີມໄປນຳກັນ. ອາດຈະຂໍຈົບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ ພົບກັນຄລິບໜ້າ ຕິດຕາມສວນຜັກຂອງອັນນາງສອນຕໍ່ໄປເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ເອົາ ບາຍບາຍ.